ตอนนี้ปรุงกับแดนแวะมาซื้อของในห้าง ที่ขายของเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำเกษตรค่ะ ที่นี่เป็นห้างใหญ่มาก มีของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ห้างขายของที่เดนมาร์กเนี่ยจะมีพนักงานมาบริการให้กับลูกค้าน้อยมากค่ะเพื่อนๆ จะไม่เหมือนที่ประเทศไทยมีพนักงานเยอะแยะมากมาย ที่นี่พนักงานของเขาจะต้องจ่ายค่าแรงเป็นชั่วโมงแพงมากค่ะ เขาจะไม่จ้างพนักงานเยอะ แล้วก็พนักงานของเขาจะต้องทำงานให้คุ้มกับค่าเงินเดือนค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรก็ต้องเดินหาเอาเอง แล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดค่ะ เวลาปรุงมาซื้อของในห้างเนี่ยปรุงรู้สึกอึดอัดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราจะถามอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะต้องยืนรอต่อแถวยาวตามคิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงกับแดนมาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราซื้อของมาหลายอย่างเลยมาที่สวนของเราค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะขนลงจากรถกันค่ะ พวกเราไปซื้อดินมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าด้วย รถเข็นยางแบนอีกแล้วค่ะ แดนต้องแบกไปทีละถุง <laughs> ลูกชายก็ไม่ได้มาด้วยวันนี้ หนักมากเลยดินนะเพื่อนๆ หลายกิโลเลยค่ะแต่ละถุง วันนี้พวกเราซื้อมาทั้งหมด 6 ถุง อันนี้จะเป็นดินออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ ราคาจะแพงหน่อย ตอนช่วงที่ราคาถูกๆ เราก็ไม่ได้ไปซื้อ วันนี้เราซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ จะมีแรงวัตต์มากกว่าอันเก่าค่ะ อันนี้เป็นอันเก่าค่ะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงมาก เป็นของฟิลิป วัตต์ของเครื่องอันนี้เขาจะน้อย ดูดฝุ่นไม่ค่อยดีค่ะ แล้วแดนก็ได้ซื้อไอ้เครื่องตัดกิ่งไม้อันใหม่มาค่ะ อันเก่าอะที่ชาร์จแบตอะ สายชาร์จแบตขาดค่ะเพื่อนๆ <laughs> แดนต้องซื้อมาใหม่
ทำงาน
<laughs> อุปกรณ์เนี่ยไม่มีดีเลย พังหมดเลยค่ะ ต้องซื้ออันใหม่กัน เดี๋ยวแดนจะถอดออกมาแล้วก็เอาไปชาร์จแบต ทดลองเครื่องดูดฝุ่นอันใหม่ค่ะเพื่อนๆ เราต้องลองก่อนค่ะ ถ้าเสียเราจะได้ไปเปลี่ยนเขาได้ ดูดสะอาดดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ แรงของเครื่องนี้ดีกว่าเครื่องนั้นเยอะเลยค่ะ เก็บไว้ก่อน <laughs> นี่เป็นอาหารมื้อเที่ยงมื้อบ่ายๆของพวกเราค่ะเพื่อนๆ ปรุงซื้อลาซานญ่ามาค่ะ แล้วก็เอามาอุ่นกิน แล้วนี่ก็จะเป็นขนมค่ะ ที่จะกินกับกาแฟ แล้วก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็ขนมจากเมืองไทยลูกสาวซื้อมาฝาก มาทานลาซานญ่าด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แดนก็หิว หอบถุงดินไปวางไว้หนักมากเลย ใช้พลังงานเยอะ อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆยังใส่หมวกอยู่เลย เรามาแล้วก็ต้องเปิดบ้านค่ะ แล้วก็เปิดความร้อน ถ้าไม่งั้นบ้านนี่จะชื้นหมด เปิดให้อากาศเข้าให้หมดค่ะ กลิ่นบุหรี่กลิ่นอับคนที่เขาเช่าบ้านอยู่อะยังมีกลิ่นเยอะอยู่เลยค่ะ ด้านบนนะปุ้งก็เปิดไว้ แดนกินลาซานญ่าเสร็จแล้ว ต่อด้วยกาแฟแล้วก็ขนมเค้ก แอปเปิลนะแดน ขนมนี่มีไส้ผลไม้ น้ำตาลเยอะมากเลยเพื่อนๆ หวานข้างในไม่พอเพิ่มน้ำตาลไปอีก คนแดนนี่ชอบกินน้ำตาลมากๆค่ะ ไส้แยม ทานขนมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ซื้อมันฝรั่งมา2ถุงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกค่ะ งอกเต็มเลย ผมก็จะเอาวางไปแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> ปลูกไปเลย จริงๆแล้วต้องขุดร่องให้ดีๆค่ะ ยกร่อง หัวเขาจะได้ออกมาสวยๆ นี่ผมจะปลูกไปแบบธรรมชาติเลย ตาข่ายถุงที่ใส่มาแกะออกไม่ได้ หน่อเขาติด ปลูกแบบไม่ได้มีคนมาดูแล แต่ก็ได้กินทุกปีค่ะ กินแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> แต่ก็อยากจะปลูก ดินแถวเนี้ยจะร่วนซุยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ารากหญ้าเต็มเลย ปรุงเอาดินที่ปลูกมะเขือเทศมาเทไว้ในนี้ ดินก็เลยซุยๆ ดินนุ่มมากเลยค่ะ ดินเก่าเอามาตากฝนตากหิมะไว้ ดินยังชื้นอยู่ แต่ปุงก็จะรดน้ำเข้าไว้สักหน่อยค่ะ ปลูกใหม่ๆเนาะจะได้ชุ่มฉ่ำแดนกำลังติดพลาสติกบ้านผักอยู่ หล่นลงมาเต็มเลยค่ะ <laughs> งานเข้า กว่าจะได้แต่ละแผ่นต้องมีคนช่วยจับ ปุงก็ทำอย่างอื่น แบ่งหน้าที่กันทำไป ติดได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากัน ดูดอกฟันสิงโตค่ะเพื่อนๆ สวยๆ สีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ คนเดนมาร์กเขาไม่ชอบนะคะเนี่ย เขาจะเอายามาฉีด ขุดรากถอนโคนค่ะ นี่เป็นต้นแพร ดอกออกเต็มอีกแล้ว ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ปีที่แล้วพายุเข้าไม่เหลือสักลูกเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิล ดอกกำลังออก ปีที่แล้วต้นนี้ไม่มีดอกเลย อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งที่ได้กิน ได้เก็บกินทุกปี กำลังออกดอกเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่บานเต็มที่ แอปเปิลจะออกดอกช้านะ ต้นเชอร์รี่ของเราก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่ตุมๆก็กำลังเยอะ อันนี้บานออกมาแล้ว โอ้ย ขึ้นไปจนถึงยอดด้วยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นพลัม ต้นใหญ่มาก ดอกเต็มเลยค่ะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้กินสักลูกเลย พายุเข้าในช่วงขณะที่เขาลูกกำลังเขียวอยู่ พัดกระเด็นหล่นหมดเลยค่ะ นี่ก็ดอกเต็มต้นเลย ออกดอกเร็ว นี่ก็เป็นเชอร์รี่ของเราอีกต้นหนึ่ง ดอกเต็มเหมือนกันค่ะ ต้นนี้รู้สึกจะออกดอกมากกว่าต้นเมื่อตะกี้นี้ ดอกสีขาว เชอร์รี่ตัวเล็กๆเนี่ยก็ได้กินหลายกิโลอยู่ค่ะ แสงแดดจ้าเต็มที่เลย พยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะตกอีกค่ะ ทางด้านนู้นก็เป็นต้นพลัมสูงมากเลย สวนของคนอื่นดอกเต็มเลยค่ะ แดนลองเครื่องใหม่ค่ะเพื่อนๆ ตัดได้ดีหรือเปล่า ถ้าเสียแล้วจะไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ต้องลองก่อน ใช้แบตเตอรี่อะค่ะเพื่อนๆ แรงก็จะไม่ค่อยเยอะ วันนี้เราตัดหญ้าได้ทางแถบนี้แถบหนึ่งแล้ว อันนี้ยังสูงอยู่เลย แบตเตอรี่ต้องชาร์จค่ะเพื่อนๆ ต้องใช้เวลา ทางด้านนี้ปุ้งก็ตัดไปได้หน่อยเดียว ตามขอบรั้วยังไม่ได้ตัดเลย สูงมากค่ะเพื่อนๆ รกมาก เราไม่ได้อยู่นะ ถ้าเราอยู่ทุกวันนี่ก็จะสะอาด แต่นี่เรานานๆมาทีนึงก็ได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆทำค่ะเพื่อนๆ สองคนตายาย เหนื่อยก็พักผ่อน รั้วเนี้ยพวกเราสองคนซื้อมาแล้วก็มาปลูกกันเองอะ ขุดดินปลูก ต้นอันเนี้ยค่ะเพื่อนๆเขาจะมีขายเป็นระดับ ความสูง 100 เซนติเมตร 150 เซนติเมตร 200 เซนติเมตร ราคาก็จะต่างกัน ไม่ใช่ถูกๆค่ะเพื่อนๆ แพง ของที่เดนมาร์กก็ราคาแพงทุกอย่าง เพราะว่าเก็บภาษีแพง ตอนที่มาปลูกใหม่ๆอ่ะ เราซื้อมา 100 เซนติเมตร ตอนนี้ 2 เมตรแล้วค่ะ เป็นรั้วที่สวย ปุงชอบแบบนี้
วันนี้เราได้ให้บริษัทรับซื้อขายบ้านมาประเมินราคาบ้านสวนของเราค่ะเพื่อนๆ บ้านหลังนี้เราได้รับมรดกจากพ่อปู่มา เราไม่ได้เสียเงินก็จริง แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินเสียภาษีให้กับรัฐบาลแพงมากๆค่ะ บ้านหลังนี้ มีทำเลที่ดีมากค่ะเพื่อนๆ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เวลาเราขึ้นไปชั้นบนเนี่ยเราจะเห็นวิวทะเลสวย แล้วก็เห็นพื้นน้ำกว้างมากค่ะ แดนกับลุงก็ได้มาปรึกษากันว่าเราอยากหาบ้านที่เป็นหลังอยู่ ไม่ต้องใหญ่โตมากค่ะเพื่อนๆ ขอให้มีห้องให้ลูกได้อยู่เป็นส่วนตัว แล้วก็มีพื้นที่ปลูกผักเล็กๆ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ แต่ธนาคารที่เดนมาร์กเนี่ยเขาไม่ให้เรากู้ซื้อบ้านหลังใหม่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขากลัวเราเน่ะไม่มีเงินที่จะส่ง แล้วก็เขาไม่อยากเอาบ้านสวนของเรานะเป็นบ้านที่การันตี ธนาคารบอกให้เราขายบ้านหลังนี้ ถ้าเงินไม่พอเท่าไหร่เขาถึงจะให้เรากู้ซื้อบ้านหลังใหม่ค่ะเพื่อนๆ ประเทศเดนมาร์กเนี่ยเราต้องทำตามกฎระเบียบของเขาค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากขายบ้านหลังนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ชีวิตของเราทั้งสองคนน่ะหาเงินมาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถหาซื้อบ้านที่ทำเลดีๆ วิวสวยๆแบบนี้ได้ค่ะ เราอยากจะเก็บไว้แล้วก็มาอยู่กันสองคนตายายในช่วงวัยปลดเกษียณก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เรามาคิดดูว่าอะไรที่มันจำเป็นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับเราแล้วก็ลูกๆ เราก็ควรจะทำในช่วงบั้นปลายของชีวิตค่ะ ถ้ามีเรื่องราวคืบหน้าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ปุงก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆ FC ได้ฟังกันอีกนะคะ
เอากิ่งไม้มาไว้ใต้ต้นแอปเปิลค่ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วเนี่ยปุงขนกิ่งไม้มาไว้ในนี้ยุบหมดเลยค่ะ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมาก กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอีกเราก็จะมาตัดแล้วก็เทถมไว้อย่างเงี้ยค่ะ หญ้าตามใต้พื้นเนี่ยเขาก็จะ ตายไปแล้วก็เป็นปุ๋ยให้ต้นแอปเปิลของเรา ตอนนี้งานที่สวนของเราก็ทำไปได้เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับลูกเดวิดกับนาตาลีที่บ้านลูกสาวคนโตกันค่ะ นี่พวกเรามารับเดวิดกับนาตาลีกลับบ้านกันค่ะ ขนของเต็มไปเลยได้ของไปกินเยอะเลย พี่เขามาจากเมืองไทยค่ะ เขาขนของมาให้น้องเยอะเลย วันนี้ปรุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย